สวัสดีชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ในเดือนพฤษภาคมนะ เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันก่อนนะคะ อันนี้อาจารย์อธิษฐานแล้วก็สับไพ่ไว้ให้หมดแล้วนะ ใกล้วันเกิดแล้วนะคะ ใกล้วันเกิดของชาวเมถุนแล้วนะ ตั้งใจสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็สร้างบุญสร้างกุศลนะ ไอ้ช่วงนี้มันอาจจะ ตะกุกตะขักหน่อยนะ แบบว่าเอ่อไม่ค่อยราบรื่นสมหวังอะไรอย่างที่คิดนิดนึง แต่มันก็ไม่ใช่ซะทั้งหมด เพราะว่าเมถุนน่ะ มีข่าวดีนะ บางบางคนนะ ในบางเกณฑ์ชะตา มีข่าวดีได้รับทรัพย์รับมรดกชิ้นใหญ่ๆ ของมีค่าตั้งแต่ต้นปีแล้วก็มีนะคะ โอเค ได้แล้ว นี่ไง ไพ่เศียรที่ สถิตอยู่กับคุณนะ ในเดือนนี้เป็นพระนารายณ์ เป็นเศียรพระนารายณ์นะคะ ชาวเมถุนเนี่ย ในเดือนพฤษภาคมนี้อาจจะมีการเดินทางนะคะ ไม่ว่าจะแบบเดินทางไกลได้ไปต่างประเทศได้ไปท่องเที่ยว หรือว่าเดินทางต่างจังหวัด จะค้าขายจะทำมาหากิน หรือว่าเดินทางไปศึกษาก็ได้ แล้วก็มีเกณฑ์นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วย นี่นี่เป็นข่าวดีนะ จากจากเศียร แล้วก็อันนี้เป็นพระฤาษีที่เป็นหน้าเสือนะ อ่า ที่เขาเป็นเฟรนกันสามคนน่ะ หน้ากวางใช่ไหม หน้าเสือแล้วก็หน้าลิงนะคะ อ่า แต่ปู่เขามีเมตตานะ มีวิชาอาคมเยอะมากเลย แล้วก็อันนี้เป็นเศียรของปู่ศรีสุทโธนะคะ แล้วไพ่สรุปก็จะเป็น เอ่อ เป็นปู่พญายม หรือปู่ยมบาลเนี่ยแหละ เศียรก็อยู่บนหัวอาจารย์เนี่ยแหละ วางอยู่ข้างข้างบนเนี่ยนะ อ่า แล้วก็อันนี้เป็นเศียรของพระราหูนะ ชาวลัคนาราศีเมถุนนะ เอ่อ มี สิ่งหนึ่งที่ให้ระวังจากไพ่สรุป ก็คือระวังมีปัญหา ทะเลาะกับญาติพี่น้องแล้วก็มีอุบัติเหตุเลือดตกยางออกนะแต่อุบัติเหตุเลือดตกยางออกเนี่ยเอ่อมันไม่ถึงตายหรอก นะคะไม่ไม่ไม่ต้องกลัวนะไพ่อันนี้มันขึ้นมาคู่กันนะมันน่ากลัวจริงแต่ว่าไม่ถึงแก่ชีวิตนะคะแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายหรือว่า สุขภาพที่จะทำให้เราเจ็บป่วยต่อเนื่องไม่ใช่นะอาจจะมีเรื่องระทึกขวัญนิดนึง นิดๆหน่อยๆที่จะเป็นเรื่องระทึกทำให้เราตื่นเต้นอาจจะแบบว่ารถเฉี่ยวรถกระแทกแล้วก็ซ่อมรถก็จบๆกันไปก็ไม่ได้ถึงเนื้อถึงตัวอะไรเราอะไรประมาณนี้แต่มันจะมีเรื่องระทึกขวัญเกิดขึ้น นะคะในเดือนนั้นแต่จะไม่เป็นประเด็นอะไร เอ่ออย่าไม่เสียหายทรัพย์สินมากสุขภาพร่างกายก็ไม่มีปัญหามากนะคะแต่ว่ามันจะมีเรื่องนึงที่จะต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุก็อาจจะเป็นเรื่องชุยๆของเราหรือว่าเรื่องเรื่องแบบว่าโก๊ะโก๊ะเรื่องสะเพร่าเรื่องแบบเหม่อลอยของเราอย่างเช่นอาจจะแบบว่า โดนมีดบาดอะไรอย่างนี้ นะโดนมีดบาดหนังถลอกหรือว่าหกล้มจับกบอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้แทนนะคะเพราะฉะนั้นวิธีแก้เคล็ดของชาวลัคนาราศีเมถุน ให้ถือศีลแปดทุกวันพระ นะคะให้ถือศีลแปดทุกวันพระในระยะนี้นะคะหรือว่าตั้งแต่เห็นคลิปนี้ก็ทำซะนะเอ่อพยายามถือศีลแปดวันพระ อ่าในหนึ่งเดือนเนี่ยให้ได้สักสองครั้งก็ยังดีที่เหลือเป็นศีลห้าก็ยังดีแล้วแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะแล้วไปเอ่อ เอ่อ ไปถวายเทียน นะมีโอกาสถวายเทียน เอ่อถวายนีออนก็ได้แล้วก็ถวายผ้าไตรไปพร้อมๆกันกับถังสังฆทานนะ ให้ให้พยายามทำแบบนี้ เรื่อยๆตั้งแต่เห็นคลิปนี้เลยนะแล้วบุญผลบุญนะให้อานิสงส์ให้ตัวเองแล้วก็ให้เจ้ากรรมนายเวรนะแล้วก็มันจะผ่อนหนักให้เป็นเบาแต่ถ้าเมถุนคนไหนที่สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิอยู่แล้วพยายามแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ให้ในพื้นที่ทุกหนทุกแห่งที่ตัวเองเดินทางไปนะคะแล้วก็จะปลอดภัยดีไม่เป็นอะไรนะ เอ่อเกณฑ์เนี่ยมันจะแมทกันเลยนะเพราะว่าเศียรอันนี้มันจะขึ้นตรงเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้น เอ่อเราจะต้องมีเกณฑ์การเดินทางอยู่แล้วนะให้ระวังอุบัติเหตุที่จะมีที่อาจารย์บอกเมื่อกี้แต่จะไม่เป็นอุปสรรคในชีวิตนะคะแต่บางทีมันอาจจะต้องเจอแต่ทำไงก็ได้ให้มันหนักกลายเป็นเบานะคะนะ เอ่อในเรื่องของการทำงาน เอ่อเมถุนมีเกณฑ์นะที่จะได้ขยับขยายงานหรือว่าได้รับงานเพิ่มหรือว่าอาจจะได้รับความเหน็ดเหนื่อยที่อาจจะต้องแบบไปไปมามารับภาระเพิ่มมากขึ้นหรือว่ามีสองทางอะไรเงี้ยที่จะต้องรับผิดชอบมันก็เลยทำให้เราดูเหนื่อยล้าดูโหลดไปหน่อยกับการทำงานแต่ว่ามันเป็นผลเป็นผลที่ดีนะคะเพราะว่าเงินมาไงเนี่ยดูไพ่ชุดนี้ข้างบนนะคะ มีความรู้ความสามารถนะสามารถเอ่อเอาเอาความรู้ความสามารถในอดีตมาช่วยในงานปัจจุบันนะคะแล้วก็จะทำให้เราได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเงินทองจะหลั่งไหลมาคุณได้เศียรปู่ศรีสุโธเนี่ย บอกเลยทุกคลิปนะล้วนจะมีพญานาคเกิดขึ้นนะคะน้ำบนหิ้งพระอย่าให้แห้ง คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินเดือนหรือว่าคุณอาจจะแบบเข้าตากรรมการหรือว่างานที่คุณทำเนี่ยจะทำให้คุณได้ได้ได้มีความมั่นคงได้เงินเดือนเพิ่มคนที่ทำธุรกิจก็จะมีสินทรัพย์เพิ่มมากขึ้นคือรวยเพิ่มมากขึ้น ที่รวยอยู่แล้วก็จะรวยเพิ่มมากขึ้น จากการทำงานในครั้งนี้หรือว่าจากการเดินทางนะคะเพราะฉะนั้นการที่คุณติดต่อประสานงานค้าขายกับต่างประเทศคุณจะรวยมากเลยนะคะจะได้เงินก้อนเป็นกอบเป็นกำส่วนใครที่ทำงานเป็นแบบว่าลูกจ้างประจำหรือมนุษย์เงินเดือนก็จะมีเกณฑ์มีแนวโน้มที่ดีที่คุณจะมีเงินเดือนเพิ่มมากขึ้นมีผลงานมีมีอะไรที่มันดู performance มันดีขึ้นอะนะแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้น ถามว่าเอ่อคุณจะได้รับงานหนักเพิ่มมากขึ้นมันดีไหมอาจารย์มองว่าดีนะถ้าได้จากจากไพ่นี้นะเพราะมันจะพิสูจน์กันเลยว่าปีหน้าคุณได้เพิ่มมากขึ้นแน่นอนในผลประโยชน์ทุกสิ่งทุกอย่างนะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจมันได้มากอยู่แล้วแล้วคุณจะมีโชคมีลาภให้คุณสวดมนต์ไหว้พระดีๆขอพรดีๆนะคุณจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงมีหนทางการได้เงินมาแบบที่คุณไม่คาดฝันเลยนะคะแล้วเมถุนนะเมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วบางคนอาจจะได้ทรัพย์ได้มรดกมาตั้งแต่ต้นปีแล้วมีโชคมีลาภมาตั้งแต่ต้นปีแล้วด้วยแต่นับจากเนี้ย ก็ก็จะมีอีกแต่ชาวลัคนาราศีเมถุนแท้ๆเนี่ยนะที่เป็นเมถุนเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย ก็ จะต้องระวังนะเพราะว่ามันใกล้วันเกิดมันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นนั่นแหละเหมือนกับทุกราศีนะลองสังเกตดูพอใกล้วันเกิดเนี่ยเดี๋ยวมันต้องมีรถยางแตกจะต้องไปซ่อมยางอ่าเปลี่ยนแบตเตอรี่ไอ้นู่นนี่นั่นคือแบบมันจะมีเหตุให้เสียเงินเสียทองก่อนวันเกิดหรือมีเรื่องปวดหัวก่อนวันเกิดนะคะแต่การเงินอะไรของคุณสภาพคล่องคุณยังดีอยู่มีคนอุปถัมภ์มีคนช่วยเหลือยังดีอยู่แต่มันมันใกล้วันเกิดมันจะมีปัญหาจุกจิกจุกจิกเนี้ยก็ไปทำแก้เคสตามที่อาจารย์บอกก็แล้วกันนะคะมันหนักจะได้เป็นเบาเนาะ อ่าแล้วก็เรื่องความรัก เรื่องความรักของชาวเมถุนก็ยังไปได้อยู่นะยังยังอยู่ดีมีสุขยังประนีประนอมกันอยู่ยังอยู่ได้นะคะเอ่อมีแค่เรื่องขัดใจกันบ้างไม่ลงรอยกันบ้างนิดๆหน่อยๆไม่เป็นประเด็นนะเอ่อเมถุนจะบอกเลยว่าให้คุณลดความเจ้าชู้นิดนึงนะอะไรที่มันเจ้าชู้เกินไปหรือว่าเจ้าชู้กุ้มกิ่มแอบมองคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยพยายามนะขจัดเรื่องพวกนี้ออกไปจากหัวใจให้หมดเลยนะคะแล้วพยายามถือศีลแบบที่อาจารย์บอกแล้วชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองคนไหนที่ยังตกงานมีเกณฑ์ที่จะได้งานหลังวันเกิดนะคะหลังวันเกิดของคุณคุณจะมีลู่ทางทำมาหากินหรือว่า ได้งานนะ หรือว่าเป็นฟรีแลนซ์อะไรบางสิ่งบางอย่างก็ไม่รู้แหละ แต่ในไพ่บอกว่าจะได้หลังวันเกิด แล้วงานชิ้นนั้นน่าจะทำให้คุณมีกินมีใช้ไปตลอดเลยนะคะ ให้ถือศีลดีๆนะคะ ช่วงนี้อยากให้ทานมัง ทานเจอะไรไปนะ มันจะดีมากเลยนะ ปีนี้ในทุกคลิปที่อาจารย์บอกเนี่ย คือดูแล้วเนี่ย อยากให้ทุกคนทานมังทานเจตลอดทั้งปี ให้งดฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้ว ทุกคนจะมีดวงที่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าดาวมันมันโยกย้ายในปีนี้เยอะมากเลย ถ้าเราไม่ฆ่าสัตว์นะ เราจะดีมากแล้วเราจะพ้นภัยในหลายๆอย่างนะคะ เรื่องสีนะ งดสีดำ งานสีดำ อะไรทุกอย่างงดหมดเลยนะคะ แล้วชาวเมถุนจะเจอโชคนะ ขอให้ชาวลัคนาราศีเมถุนนะ มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ เอ่อ แล้วก็ ให้คุณมีโชคแบบฟลุกๆเกิดขึ้นก็แล้วกันนะ แล้วขอให้อุบัติเหตุที่มันจะมีเกิดขึ้นเนี่ยให้คุณแคล้วคลาดให้คุณปลอดภัยนะ ให้เหมือนแบบ เอ่อ หนังเหนียวคงกระพันชาตรีก็แล้วกันนะ ไม่รู้จะอวยพรยังไงนะ แต่เรื่องที่จะเกิดมันไม่ได้เกิดแบบน่ากลัวหรอกนะ เอ่อ ก็อวยพรแบบนี้แล้วกันขอพรพ่อพิฆเนศนะ อ่า ให้ช่วยคุ้มครองชาวลัคนาราศีเมถุนให้พ้นภัย แล้วก็ขอให้ปู่ยมคุ้มครองให้คุณแคล้วคลาดทุกที่ทุกสถานก็แล้วกันนะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวให้ติดต่อน้องแอดมินมานะ เพราะบางทีช่วงนี้อาจารย์งานยุ่งนะคะ เอ่อ ในหลายสิ่งหลายอย่างก็อาจจะยังไม่ค่อยได้รับใครนะคะนะ แต่ถ้ามันจำเป็นจริงๆก็คุยกับน้องแอดมินก็แล้วกันนะคะ ถ้าบุญสัมพันธ์อาจารย์ดูให้ทุกคนนะ เอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ